Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on.
สวัสดีพี่น้องปองไป สวัสดีค่ะ มื้อนี้อากาศก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องหนาวหนาวเย็นเย็นมือค่ะ โอ้ลืมถุงมือข้างหนึ่งค่ะมันเพราะว่าไปเก็บกระเทียมป่าหมื้นั้นมันสกปรกเนาะเอาออกซักไหมอีกข้างนี้บ่ได้ใส่งานมันเลยบ่สกปรกค่ะพี่น้องค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะมื้อนี้สิพาไปเลาะหยังฮู้บ่ป่าใกล้บ้านเนี่ยสิไปเบิ่งเห็ดหูหนูที่จงไว้มื้อนั่นเนาะ เสาเสาก่อนเนาะ ว่ามันใหญ่ไปมีคนเก็บไปแล้วก็ยังบ่ฮู้เอ็ดแอลก็ อันอดทนอดทนออกมาค่ะพี่น้องคิดฮอดเห็ดหูหนูกระเทียมป่าไปไปเบิ่งกระเทียมป่าเอ่อนำป่าไก่บ้านมันใหญ่ไปเนาะขันใหญ่ก็สิเก็บจักหน่อยเพราะว่าเก็บพอไปไว้เฮ็ดกินเนาะเพราะว่าอ่า วันเสาร์ที่แล้วไปเก็บมาป่าใหญ่ป่าไก่บ้านเนาะได้หลายแล้วนะพี่น้องคะแต่ว่าก็ยังบ่ยังยังมีหม่องหม่องว่างไว้ใส่ผักอยู่เนาะเอาไว้ใส่ผักอื่นนำจักหน่อยก็สิ เขาเอิ้นอีหยังกันล่ะอืมผักเสียนป่าก็สิออกเนาะก็สิเก็บผักเสียนป่านำไว้เก็บผักไว้ใส่ผักเสียนป่าเพราะว่าเฮ็ดที่เก็บไว้ก็ยังเหลือหลายอยู่เนาะเอาออกมาเฮ็ดกินทุกมื้อล่ะค่ะพี่น้องคะ ย่างแน่เอ่อผัดแน่ เฮ็ดใส่สเต็กแน่แกงแน่สารพัดเนาะแต่ว่าเฮา ช่วงที่ฤดูกาลแต่ละแต่ละอย่างก็ต้องเฝ้าหาไว้เนาะพอเดี๋ยวเบิดหน้าแล้วก็สิบ่มีกินแล้วกระเทียมป่าก็สิใหญ่ไปหน้าก็สิแก่เนาะจักหน่อยก็สิได้เก็บดอกไว้จักหน่อยอย่างละน้อยละน้อยเนาะ เย็นมือค่ะเย็นอันเพิ่นว่ามันสิบวกอยู่เด้แต่ว่ามันคือเย็นแถมเพราะมันล่มค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะไป ไปลุ้นนำกันว่า เอส แอล สิได้เฮ็ดหูหนูกลับบ้านบ่เนาะ ไปกันเลยค่ะน้อยบรรยากาศเนาะค่ะ พุ่นน่ะ นกก็กำลังบินโวยมวนเวินอยู่ อัน บ่ได้ บ่ได้มีขนมปังมาให้นกเด้อพี่น้องคะเบิ่ง มาฮอดแล้วพี่น้อง ย่างเข้ามาข้างใน มาซองหาเห็ดหูแต่หม่องทางเขาน่ะหม่องที่เก็บ อันพ่ออยู่แต่ว่า มัน มันดอกบ่ใหญ่ไหม เอ๊ะเดี๋ยวก็เลยบ่ทันได้ถ่าย เนาะ ย่างเข้ามาข้างในนี่มาสุด หาเบิ่งเลาะคลองมีหยังมีผักแปลกๆบ่ เออ กระเทียมหม่องนี้บ่ทันใหญ่เด้อทางนั้นมี มีแกะค่ะพี่น้องค่ะ แกะ เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะก็บ่กล้าไปรบกวน อืมมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งมันยืนเบิ่ง พุ่นน่ะ ใหญ่ๆๆๆ บ่กล้าเข้าไปใกล้ค่ะไปกวนเขากินข้าวกินหญ้าเนาะว่าน้ำบ่พี่น้องเอ๊ะเดี๋ยวจะไปพี่ละพี่ไปหาเบิ่งเห็ดหูหนูหาผักน้ำเลาะเลาะคลองเนาะยังบ่ทันได้พ้ออยู่ค่ะหม่องพ้อไว้ก็อันหม่องทางเขาอันเห็นมันน้อยๆอยู่เลยบ่ทันได้บ่ทันได้เก็บบ่ทันถ่ายอันแล้วก็อีกก้อนหนึ่งบ่ทันย่างไปเบิ่งเพราะว่ามันมันใกล้ใกล้สัตว์เนาะ มันกระเทียมบ่เนี่ยอันนี้บ่แม่นกระเทียมเด้อพี่น้องอืมต้องเบิ่งดีๆเนาะทางนั้นเป็นน้ำหงอยู่อืมคลองห้วยจักหน่อยนี่อันผักอันนั้นนี่ก็สิออกหลายเนาะผักอีหยังอืมผักเสียนแล้วก็นี่เบี้ยผักเสียนทั้งนั้นเลยเนี่ยเบี้ยผักเสียนแล้วก็เบี้ยเบี้ยผักนั้นกำลังออกเนาะเอ่อเพิ่นเพิ่นเบี้ยเบี้ยผักอีหยังเนาะผักอ่าอ่าขั้นๆไหมพี่น้องลืมชื่ออืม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 นี่เอาไปเฮ็ดซุปฝรั่งเขาสิเก็บเอาช่วงมันอ่อนๆเนาะเอาไปเฮ็ดซุปค่ะพี่น้องค่ะนี่แซ่บค่ะเอาไปต้มกินกับป่นไปลวกกินกับป่นก็ได้ค่ะอืมอันนี้ผักอีกชนิดหนึ่งกินได้คือกันแล้วก็สิมีหญ้าเจ้าชู้เนาะอันนี้ต้นฟันสิงโตบ่เนี่ยต้นผักผักอีกชนิดหนึ่งคือกันล่ะค่ะตระกูลเดียวกันฟันสิงโตเนาะนี่ค่ะประมาณนี้นะพี่น้องจะได้เฮ็ดบ่นี่หืมอืมวันนี้ที่ส่วนบุคคลนะคะผักนอกผักอันใบบัวบกค่ะบ่หลายค่ะนี่เห็นอยู่กำลังกำลังออกเป็นกอเนาะอืมแต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวปุ๊บอืมค่ะกอน้อยๆอยู่อืมกำลังแซ่บเนี่ยอืมเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเก็บจักหน่อยอยู่เนาะไปไว้
ไปจุ่มไปจุ่มอืมอืมมันสิพ่อได้เก็บอยู่สงสัยสิได้เก็บกระเทียมไปก่อนล่ะพ่อเห็ดหูหนูค่อยสิเก็บพี่น้องค่ะเนาะพุ่น เอามันเห็ดหูหนูบ่นั่นเดี๋ยวพาพี่น้องข้ามไปเบิ่งโอ้ย พอจะเก็บเอากระเทียมไหมเห็นมันงามหม่องนี้เป็นจุ่มเป็นจุ่มดีไหม เดี๋ยว พาพี่น้องย่างไปเบิ่งโอ้ย ทางนี้ มันแม่นเห็ดหูหนูบ่โอ้มันบ่แม่นอันนี้ <laughs> อันพูดละแม่นบ่คือกันเนาะ เป็นเนาะพี่น้อง มันเห็ดหูหนูแห่งบ่คือจังใด แนวเดียวกันโอ้แนวเดียวกัน อืม นี่เอากระเทียมก่อนพี่น้องคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
กระเทียมก่อน เนาะ อืม อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวขอเอามีดกระถุงกันเด้อพี่น้อง
เอา ตั้งกล้องก็จะโดนแล้ว
งามๆบ่พี่น้องคะ ตัดเลยเนาะ นี่ อ่อนๆนี่หัวหัวของเขาประมาณนี้ ทางนี้ออกช้าสะ ตรงนี้ต้องเบิ่งดีๆเด้อ จะเก็บผิดยี่ห้อเด้อพี่น้อง กระเทียมป่า เห็นบ่คะนี่ อันนี้ให้น้อยอยู่พอเอาจุ่มนี้เนาะเรียกเอาหมองใดมันเป็นจุ่มค่ะ อ่อนๆกำลังพอผัด ขี้ดินก็หลายหลายขี้ตมปุ๋ยหลายหม้องนี่ขี้แกะขี้แพะหลาย ขี้ ขี้งัว
น้อยอยู่เนาะจิ้มคือจังโทนเพิ่นเนาะมันมันมันมืออีกแล้วน้อยๆนี่
ประมาณนี้แหละพี่น้อง เขาเรียกเก็บเอาพี่น้องค่ะ มันอ่อนๆอยู่ อยากได้อ่อนๆเนาะ ป่าไก่บ้าน เออ ป่าไก่ก็จักสิได้ไปทันเก็บอันอ่อนๆหน่อยๆจังซี่บ่ อืม อืม เอาไปไว้ผัดเนาะซุมนี่ สุดยอดเอาไปผัดหรือว่ากินกับส้มตำ งามค่ะ แต่ว่าต้องอดทนการเก็บ ให้ขุดให้คุย มันใหญ่ซ่าเนาะ อืม เก็บบ่ถูกค่ะมันหลายโพด อืม อันเห็นที่ใบใหญ่ก็บ่แม่น เนาะ บ่เห็นเห็ดหูหนูเนาะอย่าง ต้นนอกระเทียมมีแต่นอนน้อยๆอยู่ ผู้ใดเห็นเห็ดหูหนูน้ำขอนก็บอกแหน่เด้อ ลางเที่ยเก็บเก็บก็บ่ได้เบิ่งเด้ เนาะ <laughs> หนาว โอ้ยว่าแต่เจ้าของปิดกล้อง พอสิไปเปิดอีกยังเปิดอยู่ค่ะพี่น้องคะ <laughs> คิดว่าเจ้าของปิด กลายเป็นเปิด อยู่ นี่ ดึงเอา มันแห้งอันล่มเนาะ นี่ แต่ว่าดอกว่าใหญ่ มื้อนั้นเก็บอยู่นี่ นี่เหลือบ่หลายขนาดเฮาเหลือไว้ตั้งหลายเนาะ อืม อืมอยู่ในหลืบ นี่บ่ แห้งเบิดค่ะ แห้งลม ลมพัดมันนั่นแหละนะฮะ แห้ง เห็ดหูหนูแห้ง เอาไว้ตั้งหลาย บ่ใหญ่แล้วค่ะพี่น้องคะ เนาะ มันไม่ใหญ่ มันไม่โตยกเว้นแต่อันคอนใดเฮาบ่ทันได้เก็บเลยนั่น ที่เห็น นี่เห็นบ่ค่ะ ตรงใส่คอนนี่บ่ได้เก็บ <laughs> คอนนี่บ่ได้เก็บพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ค่ะ เออ อันนี้แห้งนะ ดอกใหญ่ๆนี่เว่อร์ๆอยู่ เห็นบ่ค่ะ น้อยๆ อืม แห้งเหี่ยว โอ้โอ้โอ้ มาอยู่นครใหม่เก่าๆนั่นล่ะเอา เก็บไปทั่วทีบทั่วเด่นเอา จงไว้มันย่างงามอ่อนๆเนาะ มามื้อนี้บัดแห้งค่ะพี่น้องเหี่ยว บ่งามบ่ใหญ่ เนาะ น้อยอยู่ มันสิสงสัยสิเซาออกแล้วเนาะ เบิดหน้ามันแล้วเด้ จักหน่อยเข้าหน้าร้อนแล้วแหม เนาะ เบิดฤดูกาลเห็ด อืม พี่น้องคะ ผู้ใดเห็นหยังนำไอ้เดี่ยวบ่ เอา ใส่สองอย่างผสมกันนี่ นี่ค่ะ โอ้ย เห็นบ่ค่ะ นี่มันแห้ง มั่วบ่พี่น้องไอ้เดี่ยวมั่วบ่ นี่ ดอกบักใหญ่เลย มั่วบ่ มั่วก็บอกเด้อพี่น้องคะเพราะว่า <laughs> มันอากาศเย็นเนาะแต่หัวไอ้เดี่ยวก็ยังเย็นแล้วไหม นี่ สงสัยชุนมันน่ะมั้งอะไร ปิ้น ปิ้นแล้วค่ะโอ้โหพี่น้อง <laughs> เห็นไหมค่ะ เออ อย่างงามเลยเนาะ อืม ปิ้นพ่อแล้ว มันอยู่ใต้เนาะ อ๋อปิ้นเบิ้งค่ะ เก็บค่ะ เห็ดหูหนู หอยกับมากินติเนี่ย เอาได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ไป เอาไปฟิตไว้เนาะ ปิ่น งัดออก มีอีกบ่ ปิ่นเอา เอาใส่ถุง ขอนี่ล่ะมีบ่ หยามได้กันได้ปิ่นนั่นมีอยู่พี่น้อง เอา อืม อืม ปิ้นกลับพอดีเจอของเน่าบ่เนี่ย เน่าบ่พี่น้อง อู้ดอกนั่นเน่า ดอกนี้บ่เน่า นี่ ดอกนึงเน่านี่ ดอกนี้เน่าเนาะ นี่บ่เน่า โอ้ ปิ้นก็สิได้อีกเด้อเนี่ย ปิ้นบ่พี่น้อง นี่ อู้หนักแถบคอนี่ นี่ ได้อยู่พี่น้อง นี่ มันเจอลม มันเจอลมมันเลยแห้งพี่น้อง อืม อืม เอา อืม เอาปิ้นก็พอได้อยู่เนาะ ค้อนนี่เหรอ ค้อนนี่ก็ได้พี่น้อง เดี๋ยว คนเน่าก็มีคันอยู่ตั้งใต้มันบ่เน่าไหม เอ้ยมันบ่แห้งมันบ่เหี่ยว นี่ เอาเก็บเอา น้อยใหญ่ก็สิเอาเบิดได้บัดทีนี้ จงไว้บ่ได้ดอกมันเหี่ยวมันแห้ง เนาะ อืม เก็บเห็ดหูหนู อันนี้เน่า บ่ได้ เอาปิ้นเอาก็สิได้อยู่เนาะ อยู่ใส่ละเห็นอยู่ใส่อีกอะ งึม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  มันแห้ง ว่าเหลือไว้หลายอยู่ แต่ว่ามันต้องปิ้นไหม เอ้า กล่องบ่ไปละมือคน <laughs> นี่ เอา เหี่ยว อืม อืม อยู่ใต้ๆพี่น้อง อืม ใส่ค้อนเนาะ เอา หมุนไปหมุนมาอีกแล้วอยู่ค้อน จุ่มเดียวนี่ละหลายค้อนหลายต่อเนาะ เอา เอ๊ะเดี๋ยวก็สิ จบคลิปแล้วพี่น้องคะนี่เห็นบ่คะมันแห้งเบิดนี่ที่ว่าตอนหมองเอ๊ะเดี๋ยวย่างเข้ามานี่แหละนี่แต่เห็นว่ามันแห้งแล้วก็เลยบ่ทันได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะตั้งใจสิมาเอาเห็ดหูหนู กระเทียมบ่ปานใดเนาะเพราะว่า มื้อนั้นยังเก็บมายังเอาใส่ตู้เย็นไว้พอกินอยู่เนาะ เปิดทำมันกล้องออกมาล่าพี่น้องแล้วค่ะ ได้ประมาณ จานใหญ่หนึงเนาะร่วมกันกับเห็ดหูหนูพี่น้องค่ะเห็นน้ำบ่เดี๋ยวเอเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะเก็บมีดไว้ในนี่น้ำนี่ เห็นบ่บ่ได้เห็นน้ำ นี่ค่ะประมาณนี้เนาะ อืม กระเทียมป่ากับเห็ดหูหนู เอาถุงมาค่ะบอกกับตามา บ่มั่นใจเนาะเพราะว่าออกมาหามีเอ่อ เอ่อ สัตว์เพิ่นเลี้ยงไว้อยู่ในเอ่อ โซนนี้เอเดลก็สิบ่เข้ามาเนาะเกรงใจสัตว์เกรงใจ เจ้าของเพิ่นนำเนาะเอเดลก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะหนาวค่ะหนาวหูนี่อุ้ย อืม อืม มัน คันเอาใส่ไว้จังซี่มันก็อุ่นอยู่เนาะ แต่ เอส แอล ก็สิ เอา เก็บเนี่ยใส่ถุงเอ่อ ถอดไว้ก่อนเนาะใส่ถุงแล้วก็สิใส่เปไว้เนาะ เดี๋ยวกินน้ำเนาะ อ่าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SL life style Denmark นั้นมันเด้อค่ะมื้อนี้มาเก็บหูหนูกับกระเทียมป่าเอ้ยขอโทษ <laughs> ขอโทษขออภัยเลยเสยเลยตุยหิวน้ำเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> หนาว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 โอ้ อะ มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องคะได้เข้าป่าเนาะคันบ่ได้เข้าป่าบ่ได้ออกมาข้างนอกอะมันเป็นหงุดหงิดหงุดหงิดอันส่องเบิ่งแต่หน้าต่างมันลมแรงบ่แรงบ่ลมก็แรงอยู่พี่น้องเอ่อ ดีนะว่าอัน ใส่ไมโครโฟนบ่ซั้นอันเสียงแฮ่งสิเข้าหลายเนาะอันนี้มันช่วยได้เด้อพี่น้องเอ่อ เนาะเสียงลม บ่ซั้นเสียงลมวือวือวือเลยล่ะอันเวลาถ่ายคลิปเนาะ เอาเอเดลศิลาล่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะทั่วโลกเนาะค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่เจอกันใหม่เออเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอ้โหเดี๋ยวยังมาฝากพี่น้องเนาะ บ่มีแนวฝากอะคือไลฟ์สดค่ะ <laughs> ไปละค่ะบ๊ายบาย